อ่าสวัสดีครับน้องออโต้อ่าออโต้กดเปิดไมค์เลย โอเค ออโต้พนมมือสวยงามก่อนครับ ได้ไหมเปิดได้ไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูอ่าโอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
สวัสดีครับคุณครูก่อน
ออโต้พนมมือโอเคค่ะก้มศีรษะ
พนมมือ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู <laughs> พี่ดิวพี่ดิวอย่ากวนน้องโอเคออโต้เดี๋ยววันนี้ออโต้มาเรียนกับครูแคนนะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์อ่ามีน้องพิชาเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคน อ่าเดี๋ยวรอพิชาแป๊บหนึ่งนะ อ่ามามีพิชาเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว โอเคอ่าพนมมือสวยงามค่ะออโต้กับพิชาเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะพนมมือสวยงามสวัสดีค่ะ
ยิ้ม ยิ้มต้อง
สวัสดี ค่ะ
ที่ไหนดี
อ่า Good morning teacher
ครับ No.
อ่า Good morning teacher วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันวันนี้เพื่อนๆนะเพื่อนๆได้เขียนตัวเลขเก้าในหนังสือที่เป็นการบ้านแล้วแล้วก็ได้เขียนเอ่อแล้วก็ได้ทำเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ การเฉียงการเฉียงรูปภาพการทับการทำเส้นเฉียงทับรูปภาพตามจำนวนตัวเลขนะแล้ววันนี้ครูแคนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ค่ะอ่ะขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยเราไปที่โปรแกรม แอล เอ็ม เอส กันก่อน อ่าเดี๋ยวได้ให้เด็กๆรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวครูแคนขออนุญาตเข้ารหัสแป๊บนึง อ่ะไปกันที่โปรแกรม แอล เอ็ม เอส เลย สักครู่นะคะนี่มาที่โปรแกรม แอล เอ็ม เอส เลยค่ะวันนี้เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์มากันที่รหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกอ่าเราก็คลิกเข้ามาตรงนี้เลยหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกนะ นี่ทักษะความพร้อมด้านคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาลหนึ่ง ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่สัปดาห์ที่สิบสามนะคะ สัปดาห์ที่สิบสามของภาคเรียนที่สองแล้วใกล้จะจบเทอมใกล้จะจบเทอมสองจะได้เปลี่ยนเอี้ยมเป็นพี่อนุบาลสองแล้วนะ อ่ะ ไปกันที่สัปดาห์ที่สิบสาม นี่เลยการเขียนทับรอยปะเส้นอ่าเส้นเลขสิบเก้าแล้วก็การเขียนเรียงลำดับเลขหกถึงเลขสิบนะคะอ่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์ปฐมวัยปีที่หนึ่ง โรงเรียนปรีชานุศาสตร์ มาเรียนรู้การเขียนทับรอยเส้นประเลข สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า และการเขียนเลขเรียงลำดับ หกถึงสิบ กันค่ะ ก่อนอื่นเรามานับเลขกันก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีหนึ่งกับศูนย์ และมาเรียนรู้การเขียนเลข สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า และทบทวนเลขหกถึงเลขสิบกันค่ะ สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ และมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เล่มเรียนรู้จำนวนกับตัวเลข แล้วเจอกันใหม่นะคะ
อ่าเป็นไงคะเมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะการเขียนตัวเลขสิบเก้านะคะแต่วันนี้ในการบ้านของเด็กๆจะเป็นแค่เลขเก้าเลขตัวอ่าเลขเก้าเลขเดียวนะคะแล้วก็จะมีในชีทที่เป็นเล่มสีสีชมพูด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูแคนจะพาเด็กๆเมื่อกี้คุณครูดาคุณครูดาที่ทำวิดีโอพาเด็กๆทบทวนเลขหกถึงเลขสิบกันไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวครูแคนจะพาเด็กๆมาทบทวนตัวเลขหนึ่งถึงเลขห้ากันนะคะอ่าในเกมในเกมคณิตศาสตร์วันนี้เลยเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะเขียนเลขเป็นหรือเปล่านะ แป๊บนึงนะลูก อ่านี่เลยเรามาทบทวนการเขียนตัวเลขกันนะคะ อ่าเขียนตัวเลขเขียนตัวเลขตามจำนวนรูปภาพนะคะเดี๋ยวครูแคนขออนุญาตแป๊บนึง อ่ะ ปึ๊บ มันบังอันที่ครูแคนเลยนะลูก อ่ะ โอเคเราจะมาเขียนตัวเลขตามจำนวนภาพกันค่ะอ่าออโต้ออโต้มาช่วยครูแคนนับหน่อยเร็วภาพที่ครูแคนกำลังจะจะชูมาเนี้ยมันจะมีทั้งหมดกี่ภาพได้ไหมออโต้นับได้ไหม
ก็นับได้ไหมคะ
จำได้
นับได้โอเคออโต้เก่งมากออโต้ช่วยครูแคนนับนะพร้อมกันหนึ่งสองสามนับ หนึ่ง
นะ
ออโต้พูดหนึ่ง
หนึ่ง
เท่ากับเลขหนึ่ง
เท่ากับเลขหนึ่งพูดสิครับ
เท่ากับนี่หนึ่ง
อ่าเท่ากับเลขหนึ่งทีนี้การเขียนตัวเลขของน้องอนุบาลหนึ่งนะเราจะเขียนตัวเลขหนึ่งถึงห้ากันนะคะโดยให้เด็กๆเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมอันนี้เลยเห็นไหมเด็กๆเห็นไหม
ครับ อ่าเขียนเลขหนึ่งก่อน
มีช่องสี่เหลี่ยมอยู่สองอันเดี๋ยวครูแคนจะเขียนตัวเลขให้เด็กๆดูนะคะอ่าเรามาดูการเลขหนึ่งเขียนยังไงเลขหนึ่งเขียนแบบนี้เด็กๆดูนะสมมุติว่าอันนี้เป็นดินสอของเด็กๆเวลาเด็กๆจะเขียนหนังสือ
เอาหนึ่ง
มาได้ได้
นะคะ จุดไว้ที่เส้นข้างหน้าเฉียงขึ้นข้างบน
ห้าค่ะ แม่ฮะ
อ่
อ่าเร็ว
ฮะแม่
าแล้วลากเส้นตรงลงมาแบบนี้
อ่าดูดูคุณครูครับ
ปึ๊บแบบนี้ อ่าออโต้สามารถเขียนหน้าจอได้ไหมลูกของออโต้เขียนได้ไหม
เอาโต้เขียนหน้าจอสิเขียนเลขหนึ่งแบบคุณครูสิ
เขียนเขียนเลขหนึ่งเขียนเลขหนึ่งในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนครูแคนสิเขียนได้ไหม
เขียนได้ไหม
ได้
เขียนได้ไหมอ่ะลองเขียนดูซิไหนลองเขียนซิ คุณแม่พาจับมือเขียนก็ได้นะคะ อ่า
โต้เขียนได้ไหมครับ
เขียนได้ไหมครับมันมันคุณแม่มีมีรูปปากกาขึ้นอยู่ตรงหน้าจอเขียนได้ใช่ไหมคะ
ได้
ไม่ไม่เห็นมีขึ้นนะคะคุณครู
ไม่มีใช่ไหมคะแต่แสดงว่าครูแคนล็อกไว้เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นะคะ
อ่ะ คุณแม่ลองดูซิเขียนได้ยัง
อ่าได้แล้วครับ
อ่ะโอเคออโต้จับดินสอเร็วดินจอเขียนเออออโต้เขียนตรงหน้าจอเร็วเลขหนึ่งลงในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยที่ว่างอีกหนึ่งช่องที่ครูแคนเว้นไว้เนี่ยออโต้เขียนเร็ว
ได้แล้ว
เลขหนึ่งเขียนยังไง
หนึ่ง
เฉียงขึ้น อ่าโอเคไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเก่งมากๆอ่ะตบมือให้ออโต้เลยเย้
<laughs>
เก่งมากค่ะอ่ะขอบคุณครับออโต้เดี๋ยวครูแคนพาน้องพิชาอ่ะน้องพิชานะให้น้องพิชามาเขียนตัวเลขตัวต่อไปอ่า อ่ะ เอ๊ะแล้วทำไมอ๋อมัน มันไม่ไปเดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่ง อยากลบก่อนแคนใช้ eraser ในการลบก่อน อ่ะต่อไปพี่ชาพี่ชาพร้อมหรือเปล่าคะ พี่ชาพร้อมไหมคะ พี่ชาเปิดไมค์เร็วชาเปิดไมค์ก่อน อ่าพี่
ไหนเปิดไมค์
อ่าเปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ พี่ชาพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะตอบด้วย
พร้อมค่ะอ่าพร้อมค่ะโอเคพี่ชามาช่วยครูแคนนับนะว่ารูปภาพต่อไปนี้มีจำนวนเท่าไหร่นับ อ่ะเดี๋ยวนะครูแป๊บนึง
หนึ่ง
อ่านับ
ไหนนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าต่อไป
สอง
สองเท่ากับเลข สองอ่าพี่ชามาดูนะครูแคนจะเขียนเลขสองให้พี่ชาดูเลขสองเขียนแบบนี้ค่ะจุดไว้โค้งขึ้นไปให้หลังคาชนเส้นข้างบนเลยเสร็จแล้วโค้งลงมาหาเส้นข้างหลังแล้วเฉียง อ่าเฉียงมาหามุมข้างล่างเลยนะ อ่าแล้วก็เส้นนอนถอยหลังแบบนี้เลย เป็นเลขสองแบบนี้เลยพี่ชาเขียนได้ไหมคะ
เขียนได้ค่ะ
อ่าพี่ชาเขียนได้พี่ชาลองเขียนดูซิอ่าเดี๋ยวให้ให้พี่ชาเขียนออโต้ออโต้ไม่ต้องเขียนนะให้พี่ชาลองเขียนนะคะพี่ชาเขียนเร็ว พี่ชาเขียนตรงหน้าจอได้ไหมคะ
เขียนเลข เขียนดิ
ได้ไหม กดตรงลูกดินสอได้ไหมคะ
เขียนดิพี่ชาเขียนหน้าจอ เขียนเลขสอง
อ่ะ ช่วยน้องหน่อยลูกอ่ะเขียนได้ไหมคะ อ่ะเขียนได้ไหมลูกเขียนเลขสองเร็วเขียนเลขสองลงในช่องสี่เหลี่ยมอีกอันนึงเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
เขียนสองเขียน
เขียนไม่เป็นค่ะ เขียนไม่เป็น
เขียนไม่เป็น โอเคไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวครูแคนเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเลขสองเขียนแบบนี้นะอ่ะดูใหม่นะคะเลขสองเด็กๆมองนะโค้งขึ้นข้างบนเฉียงขึ้นเออเฉียงลงนะครูแคนก็มั่วไปแล้วเฉียงลงถึงมุมแล้วก็เส้นนอนถอยหลัง แบบนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่าเลขสองโอเคของพี่ชาในเครื่องมันเขียนไม่เป็นใช่ไหมลูกไม่เป็นไรโอเคขอบคุณค่ะต่อไป เราจะไปนับภาพอันต่อไปพร้อมกันเดี๋ยวครูแคนขอลบก่อนลบก่อนชึบ อ่า เอาไม่ไปแล้วอ่ะต่อไปไปดู ภาพต่อไปออโต้มาออโต้มาช่วยครูแคนนับเลยเร็วๆเปิดไมค์ โอเค ออโต้นับพร้อมกันนะนับ หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะต่อไปอะไรคะ สอ
สอง
งต่อไป สาม
สาม
เท่ากับเลขสามมาดูกันวิธีการเขียนเลขสามนะคะนี่เด็กๆเขียนอย่างนี้นะเลขสามเขียนแบบนี้นะคะโค้งขึ้นข้างบนค่ะเลขสามโค้งขึ้นข้างบนเสร็จแล้วโค้งลงม
อ่ะ คุณครูเขียนดูแล้วต้องเขียนตามนะ
ไม่เขียน
า เส้นนอนเข้าไปนิดนึงแล้วก็ถอยหลังกลับเลยนะถอยหลังกลับแบบ
เขียนไม่ได้
อ่าถอยหลังกลับเห็นไหม
นี้นะ แล้วก็โค้งลงมาข้างล่างอีกอันนึง
เพราะ
ชึบ
แต่ทำได้จนแล้ว
นี่ กลายเป็นเลขสามเลยอ่ะออโต้ลองเขียนสิออโต้เขียนในช่องนี้สิ
โอเค อ่ะต้องเขียน อ่ะเขียนในช่องนี้สิลูกอ่ะเขียน
อีกช่องหนึ่ง เขียนเลขสาม
แต่
อืม เอา
อ่ะโค้ง อ่ะเส้นนอนเข้าไป
เอากลับถอยหลัง
<laughs> โอ้
<laughs>
เลขสามออโต้เก่งมากมากเลย
ทำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เลยเหรอไม่เป็นไรแค่นี้ก็สวยแล้วลูกเก่งมากตบมือให้ออโต้เลยเย้ อ่ะ เก่งมากขอบคุณครับออโต้อ่ะ ครูแคนลบก่อน ชึบชึบอ่าลบออกก่อนต่อไปเราไปดูตัวเลขอันต่อไปว่าเราจะได้เขียนเลขอะไรนะ มาเรามานับช่วยกันเลยทั้งออโต้กับน้องเอ่อพี่ชามานับช่วยกันเลยลูกมาช่วยครูแคนนับนะว่าต่อไปเราจะนับได้เท่าไหร่แล้วเราจะต้องเขียนเลขอะไรอ่านับพร้อมกันนับ
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะต่อไปนับ สองเก่งมากต่อไปนับ
สอง สาม
สาม ต่อไปนับ
สี
สี่่อ่ะเรามาเขียนเลขสี่กันครูแคนจะเขียนให้ดูก่อนนะอ่ะเดี๋ยวให้ออโต้เขียนเนาะเพราะของพี่ชาเขียนไม่ได้เนาะลูกนะไม่เป็นไรอ่ะออโต้เขียนอย่างนี้นะเลขสี่ดูนะเอาดินสอวางที่เส้นข้างบนเฉียงลงมาหาเส้นข้างล่างปึ๊บ
ห้า เก้า
แล้วก็เส้นนอนถอยหลังแบบนี้เลย อ่าเสร็จแล้วยกดินสอขึ้นมาวางที่จุดเดิมวางที่จุดเดิมตรงนี้นะแล้ว
อ้าว
แม่
เส้นตรงลงมาค่ะ
แม่
นี
อ้าวเขียนเอาต้องเขียน
่แบบนี้เป็นเลข
เขียนให้หน่อย
พี่ชา
สี่อ่าออโต้เขียนสิ อ่าของพี่ชาเขียนได้ไหมลูก
โอ้ย
อ่าพี่ชาเขียนไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะออโต้เขียน
เหมือนเดิมครับเฮ้ย
อ่าเหมือน
เฮ้ยลองเขียนเขียนได้แล้วครับเขียนได้แล้ว
เขียนได้ไหม อ่าออโต้อ่าของออโต้ตบมือให้ออโต้ก่อนอ่าทีนี้เดี๋ยวครูแคนลบของออโต้แล้วได้ให้พี่ชาเขียนใหม่นะคะอ่าพี่ชาเขียนลูกเดี๋ยวครูแคนลบของออโต้ก่อนนะอ่าพี่ชาเขียน พี่ชาเขียนได้ไหมเลขสี่
เลขสี่เขียนยังไง
แม่
อ่าเขียนดูสิลูก
แม่
เขียนก่อน
แม่
เออโอ้เก่งมากพี่ชาก็เก่งเลขสี่เก่งมากตบมือให้ตัวเองแล้วพี่ชา <laughs> เติมเติมมานิดนึงใช่ไหม
แกเขียนไม่เป็นหรอกครับครู
ไม่เป็นไรก็พี่ช่วยน้องเขียนก็ได้ไม่เป็นไรพี่ชาก็ถือว่าเก่งแล้วไงอย่างน้อยๆก็ได้เรียนรู้เลขสี่แล้วเนาะโอเคเก่งมากตบมือให้ตัวเองออโต้กับพี่ชาตบมือเย้ อ่ะต่อไปนะคะอ้าวเดี๋ยวครูแคนลบก่อนนะเด็กๆอย่าเพิ่งเขียนนะมันเดี๋ยวมันมันมันไปหน้าต่อไปไม่ได้อ่ะไปดูหน้าต่อไปค่ะ
ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียน
อุ้ยทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะ เอาแล้วครูแคนลืมทำหมูเหรอครูแคนลืมทำสไลด์ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนับหมูพร้อมกันนับหนึ
อ้าว
่ง
โอ้
อืม
นับต่อไปสองต่อไปนับ
ดังๆสิครับ
สาม
สาม
พี่ชานับดังๆต่อไปนับสี่
สี่
ต่อไปนับ ห้า
ฮ่าฮ่า
เก่งมากทีนี้มาดูวิธีการเขียนเลขห้านะเลขห้าเด็กๆเขียนแบบนี้นะเอาดินสอวางไว้ที่เส้นข้างบนเหมือนเดิมลากเส้นตรงลงมา เสร็จแล้วโค้งท้องป่องแบบนี้เลยนะเลขห้าต้อง
เอ๊ะเอ๊ะ
ครูพยายามแล้ว
โค้งท้องป่องแบบนี้นะคะ
พยายามกันแล้ว
ชือ
พยายาม
อ่า
พยายามแล้ว
แล้วก็
นะ
วางดินสอไว้ที่จุดเดิมเส้นนอนถอยหลังแบบนี้
หนู
ชึบ เป็นเลขห้าเลยอ่ะออโต้เขียนก่อนให้ออโต้เขียนก่อน
ดูสิอ่าออโต้เขียน
อ่ะออโต้เขียนก่อน
ไม่เขียนให้หนู
อ่ะออโต้เขียนออโต้เขียนก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่ชาเขียนนะคะออโต้เขียนเร็ว ลากเส้นตรงลงมาก่อน
วิชาไม่เขียน
เดี๋ยวพี่ชายอย่าเพิ่งเขียนลูกอ่าออโต้เก่งมากถูกต้องตบมือให้ออโต้เลยอ่ะครูแคนจะลบของออโต้นะ
เขียนไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ชาให้พี่ช่วยเขียนนะคะให้พี่จับมือน้องพี่ชาเขียนนะอ่ะพี่จับมือน้องพี่ชาเขียนค่ะอ่ะพี่เร็ว
ไม่ใช่
ช่วยกันช่วยกัน ลากเส้นตรงลงมาก่อน
ตอนนี้ครับครู
อ่ะเอาลากเส้นตรงลงมาก่อนลูก
มันถูกเลยตอนนี้ครับ
<laughs> ได้ไหม เอาใหม่ใหม่ครูแคนลบให้ใหม่อ่ะเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่ลากเส้นตรงลงมา
คุณครูใช้คอม
<laughs> โอเคเก่งมากพี่ชาตบมือเลขห้าถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ โอเค
มันเลอะ
วันนี้คุณครูมีเกมมาให้แค่นี้นะมีเกมมาให้เด็กๆเขียนไม่เป็นไรเลอะก็ไม่เป็นไรลูกแค่นี้ก็ถือว่าสวยแล้วเด็กๆเก่งมากเลยอ๋อ
มันเป็นอันเล็กอะ
ว่าเด็กๆเก่งทุกคนเลยอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ very
มือ
very
ครับ
good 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 อะไรเร็ว very very good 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 อ่าทีนี้ครูแคนขออนุญาตปิดไมค์นะเดี๋ยวครูแคนจะแจ้งการบ้านนะคะ อ่าปิดไมค์ออโต้กับปิดไมค์พี่ชาโอเคเด็กๆมาดูการบ้านกันนะวันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆทำการบ้านในหนังสือ
ครับ
เล่มนี้เลยค่ะเล่มสีชมพูเห็นไหมในหน้าที่สิบสี่นะคะอ่าอันนี้นะคะให้เด็กๆเฉียงทำเส้นเฉียงขีดทับรูปภาพตามจำนวนตัวเลขเดี๋ยวครูแคนทำให้ดูก่อน ครูแคนทำให้ดูแป๊บหนึ่ง เด็กๆจะได้เข้าใจนะ ไหนล่ะไหนล่ะอ่านี่สมมุติอันนี้เป็นเลขหกใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับจำนวนภาพหกอันแบบนี้นับหนึ่ง สอง สามเวลาขีดนับด้วยนะสี่ ห้า หกแล้วก็หยุดแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นเลขเจ็ดเด็กๆก็ขีดทับเจ็ดอันอันนี้เลขแปดเด็กๆก็ขีดทับแปดอันเลขเก้าก็ขีดทับเก้าอันเลขสิบก็ขีดทับสิบอันไปเลย อ่าต่อไปมาดูหนังสือเล่มเล่มนี้ค่ะเรียนรู้จำนวนกับตัวเลขในเล่มที่สองนะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ยี่สิบสี่กับหน้าที่ยี่สิบห้านะคะหน้าที่ยี่สิบสี่ให้เด็กๆนับรูปเต่า แล้วก็เขียนทับรอยปะตัวเลขอ่าต่อไปหน้านี้ก็บอกว่าให้วงกลมล้อมรอบอ่าตัวเลขที่มีจำนวนเท่ากับรูปภาพเด็กๆก็หาจระเข้ที่อยู่ในบ่อเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่ก็วงกลมลงไปเต่ามีจำนวนเท่าไหร่ก็วงกลมลงไปแล้วก็งูมีจำนวนเท่าไหร่ที่อยู่ในบ่อเนี้ยเด็กๆก็วงกลมลงไปแบบนี้เลยการบ้านมีสามหน้าแต่ว่ามีสองเล่มนะคะให้เด็กๆทำงานนะทำเสร็จแล้วก็ ส่งส่งการบ้านมาให้คุณครูดูเนาะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเด็กๆพนมมือออโต้กับพี่ชาพนมมือค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลากันแล้วพนมมือสวยงามเวลาเด็กๆไหว้คุณครูบอกแล้วว่าให้เอามือวางที่หน้าอกอ่ะก้มศีรษะลงมา
พนมมือสวยๆพนมมือ
ก้มศีรษะลงมา
เอามือไว้ที่หน้าอกก่อน
ขอบคุณค่ะ
มีตรงนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไอ้เจ้า